มาครับ PAT1 ปี 2560 ข้อที่ 25 ถึง 27 นะครับวันนี้ เริ่มกันที่ข้อแรกกันเลย ข้อที่ 25 เขาบอกว่าไอ้สัญลักษณ์เนี้ยปีกสี่เหลี่ยม วงเล็บสี่เหลี่ยม หมายถึงค่าที่มากที่สุดของเซตของจำนวนเต็ม n จำนวนเต็ม n โดย n เนี่ยน้อยกว่าเท่ากับค่า x ที่ใส่เข้าไปนะ ก็คือเป็นจำนวนเต็ม ความหมายของไอ้สัญลักษณ์เนี้ย ค่าที่ได้ออกมาคือจำนวนเต็มที่มากที่น้อยกว่า x จำนวนเต็มที่น้อยกว่า x อย่างเช่น ถ้าใส่ x เป็น 7.2 ใส่ output 7.2 เข้าไป จำนวนเต็มที่ใกล้ 7.2 มากที่สุดก็คือ 7 อันนี้คือค่าที่ได้ ก็สังเกตว่าถ้ามันเป็นค่าบวก 7.9 อะไรเงี้ย ค่าจำนวนเต็มที่น้อยกว่า 7.9 ที่ใกล้ที่สุดก็คือ 7 เนาะ นี่คือคำตอบที่ได้ แต่ถ้ามันติดลบ อย่างเช่น ลบ 7.9 อย่างเงี้ย เราต้องปัดเศษขึ้นหรือปัดเศษลง เพื่อที่จะทำให้ค่ามันน้อยลง เราก็ต้องปัดเศษขึ้นเนาะ เพราะว่าลบจะได้ลบ8ก็จะเห็นว่าลบ8ก็จะน้อยกว่าลบ 7.9 เป็นไปตามเงื่อนไขนะว่าต้องน้อยกว่า แล้วก็ให้ f เท่ากับเท่านี้มา คือข้อนี้มันยากแค่เราต้องแปลความไอ้เครื่องหมายนี้ให้ออกแค่นั้นแหละนะ แล้วเราก็เอา x 2.4 เนี่ยไปแทนลงใน x ได้เลยเนาะ ก็จะได้ออกมาเป็น 7.4 ส่วน 10 ก้อนแรกเนาะ ก็2และ 2.9 7.4 ส่วน 10 มันคือ 0.74 นะ ถ้ามันเป็นบวก <laughs> ถ้าเป็นบวกต้องปัดเศษลงเพื่อให้ค่าน้อยลงใช่ไหม ก็จะได้ 0 ก้อนแรก ก้อนที่ 2 2.9 เป็นบวกอีกแล้ว ปัดเศษลงได้ 2 อันนี้ได้ เอ๊ะ เดี๋ยวนะ ผมทำอะไรผิดด้วยวะ เหมือนมีอะไรขาดหายไปตัวหนึ่งอ๋อ มันไม่มี1ส่วน 10 นี่นะ ผมเขียน1ส่วน 10 ซ้ำไปตัวหนึ่ง ตอนนี้ไม่มี ต้องได้เป็น 1 สิ ก็สุดท้ายมันจะได้เป็นลบ 9.4 เนาะ ปัดเศษเป็นลบ 10 ลบ 10 ไปเจอกัน1ส่วน 10 ข้างหน้าก็จะเป็นลบ 1 เนาะ ก็จะเป็น2ลบ 1 ธรรมดาก็เหลือ 1 นะ ตอบข้อ ขออภัยนะครับ ตอบ 4 นะ ตอบ 5 นะ ข้อ 26 ถัดมาเลย เซตของจำนวนจริง x ก็คือให้หาคำตอบของสมการนี้มาเนาะ โดยอย่าลืมว่าข้างในรูทห้ามติดลบเนาะ ทั้งนั้นเวลาเราหาคำตอบ x มาได้อะ อย่าลืมเอามาแทนคำตอบกลับเข้าไปด้วย เช็คเนาะว่ามันเป็นจริงหรือเปล่า แล้วก็เอาคำตอบแต่ละตัวมากำลังสองบวกกัน เวลาแก้สมการติดรูทก็ให้ยกกำลังสองเข้าไปเนาะ โดยถ้ามันมีรูท2ตัวเงี้ยก็กำลังสองไปก่อนก็ได้ เนาะมันก็จะเหลือรูทแค่ก้อนเดียวเพราะว่ามันเป็นหน้ากำลังสองหลังกำลังสองใช่ไหมรูท2ตัวก็จะหายไปเหลือแค่รูทตัวเดียวแล้ว พอมันเหลือรูทตัวเดียวแล้วเนี่ยให้เราจัดรูป ย้ายให้ square root ตัวเนี้ย มันอยู่เดี่ยวๆก็คืออย่างนี้ ย้ายให้มันได้อย่างนี้ ส่วนหนึ่งเนี่ยก็ย้ายอีกฝั่งหนึ่ง แล้วค่อยยกกำลังสองเนี่ย พอยกกำลังสองเนี้ยมันก็จะไม่เกิดปัญหาเนาะแต่ถ้าเรายกกำลังสองตรงๆเนี้ย คำถามคือต้องมากระจายกำลังยุ่งยากอีก ไม่พอแล้ว มันจะเกิดพจน์ square root ไม่จบไม่สิ้นแต่ถ้าเราแยกย้ายไปเงี้ย รูทก็จะหาย ยกกำลังสองเข้าไป ปึ๊บ ก็กระจายกระจายกระจายเข้าไปนะครับไม่ยากอันนี้ย้ายข้างเข้าไปลบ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  แก้สมการออกมาโดยใช้สูตรลบ b บวกลบ square root b กำลังสองลบ 4ac หารด้วย 2a ก็จะได้ x ออกมาเป็นอย่างนี้ ครับ ตัวนี้จะได้รูท49เนาะก็จะเป็น7 11บวกลบรูท11บวกลบ7หารด้วย4ก็จะได้2ค่าคือ 4.5 ไม่ก็1ถ้าเราเอา 4.5 ไปแทนนะก็จะเห็นว่า6คูณ 4.5 ยังไงก็มากกว่า2อยู่แล้ว ก็ใช้ได้อยู่ แล้วเราเอา1ไปแทนก็ยังใช้ได้อยู่แสดงว่าข้อนี้ก็ใช้ได้ทั้งคู่ นะครับแล้วก็เอากำลังสองมาบวกกันได้ 21.25 ตอบข้อ4ครับ ข้อที่27อันนี้มันจะเป็นหลักสูตรเก่าเนาะก็คือเรื่องก่อนการ ทำนายค่า เนี่ยเป็นการ ให้หาความยาวโดยประมาณหาค่าโดยประมาณนะครับ คือข้อมูลที่ได้มาเนี่ย ความสัมพันธ์นะมันจะเป็น พอเราเอากราฟมาพลอต ค่ามันก็จะเป็นจุดๆเงี้ยแต่มันก็จะมีแนวโน้มอยู่แนวโน้มของมันก็คือ ถ้าเรามองจากจุดอย่างเงี้ย แนวโน้มเราก็พอมองได้ว่ามันจะเป็นเส้นตรงนะถ้าเราลากผ่าน ทีเนี้ยที่มันเป็นการทำนายเพราะว่า มันไม่ใช่ค่าจริงๆไงมันเป็นค่าที่เกิดจากการเรากะแล้วก็ลากผ่านเอา เนาะ ซึ่งอันเนี้ย เขาบอกว่ากราฟนี้มันเป็นกราฟเส้นตรงเนาะแสดงว่ารูปสมการต้องเป็นอยู่ในนี้ไอ้เส้นตรงทำนายของเราเนี่ย เวลาใช้ทำนายเขาจะใช้ในนี้เนาะหัวหมวก <coughs> เป็น y ที่ไม่ใช่ y จริงๆอ่ะเป็น y ที่เกิดจากการลากเส้น mx บวก c สมการเส้นตรง ทีนี้มันจะเหมือนเป็นสูตรสำเร็จเลยว่า ให้ทำตามขั้นตอนนี้แก้ออก ก็คือ 1 ใส่ซิกมาเข้าไปทั้งสมการตลอดสมการคือ take ซิกมาซิกมาซิกมา ซิกมากระจายเข้าไปในบวกได้ <coughs> โอ้ย เสียงหายแล้ว อันนี้เพราะเนื่องจากว่ามันมี2ตัวแปรคือ m กับ c ที่เราต้องหาเนาะ ดังนั้นอันนี้ได้มา1สมการแล้วต้องหาอีก1สมการ อีก1สมการทำไงล่ะให้ไม่เหมือนกันก็คือทำการคูณ x เข้าไป เพราะว่า x เป็นตัวที่เรา รู้ข้อมูลนะ ก็คือนี่เรารู้ค่าของ x เราก็เลย take x เข้าไป ปั๊บปั๊บปั๊บ พอ take x เข้าไปปุ๊บ ก็ take sigma ซ้ำอีกรอบ ก็จะได้ตัวนี้ออกมาเป็น x y ก็เป็น sigma x y x กับ x กำลังสองก็เป็น sigma x กำลังสอง แล้วก็อันนี้เพิ่มมา x 1ก็เป็น sigma x นะครับ ทีนี้ sigma y เราจะหาได้ยังไง หาจาก ข้อมูลที่โจทย์ให้มานะครับ ก็คือค่าเฉลี่ยของความยาว y คือความยาวเนาะ เขาให้ค่าเฉลี่ยของ y มา จำวิธีหาค่าเฉลี่ยได้ปะ y bar เท่ากับ sigma y หารด้วยจำนวน ของข้อมูลเนาะ ก็คือ n ทีนี้ถ้าเราย้ายสมการเข้าไปนะ sigma y จะเท่ากับ y bar คูณ n เนาะ n ก็รู้ก็คือมีข้อมูลอยู่5ตัว แล้ว y bar เขาก็ให้ค่ามา ก็จะหา sigma y ได้จากส่วนนี้ เห็นไหม sigma x ก็เหมือนกันเนาะ ทีนี้ sigma xy xy เนี่ย ถ้าเรามาดูดิ x คูณ y มันคือพื้นที่เนาะ ดังนั้น sigma xy มันก็คือ ไม่ใช่ sigma xy มันก็คือ n คูณกับพื้นที่เฉลี่ยเนาะ เนี่ยเห็นไหม พื้นที่มันคือ xy ดังนั้น xy เฉลี่ยมันก็คือพื้นที่เฉลี่ยนั่นแหละ ซึ่งให้มาเท่ากับ 51.8 เนาะ เห็นไหม 51.8 คูณกับ n ก็คือ 5 แล้วก็ความแปรปรวน ความแปรปรวนเนี่ยคือ เอาค่าเบี่ยงเบนมาตรฐานก็คือซิกมาเนี่ยมายกกำลังสอง โดยมันจะมีอยู่2สูตรครับ อันเนี้ย มันจะมีสูตรที่ อย่างนี้ xi ลบ x bar ยกกำลังสองซิกมา หารด้วย n อันนี้คือสูตรแรก ทีนี้ ถ้าเราไม่รู้ ไม่ใช่เราไม่รู้ เราต้องการหาแยก x bar กับ x หาแยกคือยังไง คืออันนี้มันรวมกันอยู่ เรายกกำลังสองใช่ไหม มันจะมีสูตรที่สำหรับแยกให้ก็คือ <coughs> มันจะแยก x bar กับ xi ให้นะ จะเป็นอย่างนี้ xi ยกกำลังสองหารด้วย n แล้วลบด้วย x bar ยกกำลังสอง เห็นไหม มันแยกออกจากกันละ ซึ่งข้อนี้เราต้องใช้สูตรนี้ เพราะว่าเราต้องการหา ไอ้ตัวนี้เนาะ ถ้ามันติดเป็นก้อนเดียวกันอยู่เนี่ย เราก็จะหาเฉพาะส่วนนี้ไม่ได้เนาะ แต่อันเนี้ยเผอิญมันตรงกันพอดีเนาะ ก็คือแบบ เราสามารถหาก้อนนี้ได้ โดยกระทำการย้ายไอ้ก้อนเนี้ยไปอีกฝั่งหนึ่ง อ่ะดูกัน มันเป็นอย่างนี้เนาะสูตร เราอยากได้ก้อนนี้ เราก็จับก้อนเนี้ยย้ายไปบวกอีกฝั่ง นะ ก็จะได้อันนี้มา ก็คือซิกมา x กำลังสอง เท่ากับ n คูณกับซิกมากำลังสองบวก ค่าแปรปรวนกำลังสองเอ้ยอันนี้คือค่าแปรปรวนนะซิกมากำลังสอง x bar กำลังสอง ค่าแปรปรวนก็ได้มาแล้วว่าเท่ากับ12 x bar ก็คือ5นะยกกำลังสองก็เป็น25อ่ะแทนค่าต่างๆลงไปก็จะได้ประมาณนี้ แล้วเราก็เอาค่าเนี่ยกลับไปใส่สมการของเราเลยนะแต่ละตัวเนี่ย ก็แล้วแต่ใส่เข้าไป พอใส่เข้าไปปุ๊บ แล้วแก้สองสมการ2ตัวแปรเนี้ย จะได้ m แล้วก็ c ออกมาเนาะ แล้วเราก็เอา m กับ c เนี่ยกลับไปแทน ในสมการเส้นตรงของเรา ทีนี้เขาบอกว่าถ้าความกว้างก็คือ x เนาะแทน x ด้วย2แล้วจะได้ y เท่าไหร่คือแทน x ในนี้เป็น2เราก็จะได้แทน x เป็น2เนาะ y ออกมาเท่ากับ 5.05 เป็นค่าโดยประมาณเนาะ อ่ะข้อนี้ตอบข้อ1นะครับ วันนี้เสียงแหบๆนิดนึงนะเพราะว่า ดึกมากแล้ว 4 ทุ่ม 40 ก็ขอตัวไปนอนนะครับวันนี้สวัสดีครับ